สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี เราจะกำลังไปหน้าบ้านลุงนะครับ เจอนะฮะกำลังฟังนายพูดอยู่นะ เอฟ ซี อืม อิ่มแล้วนะฮะ อืม อืม นะครับกำลังฟังอยู่
ใสนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเคลียร์แล้วเรื่องอดีตก็คือปล่อยกันไปนะครับในอดีตที่ผ่านมาผมก็เคยมีในเรื่องของการ ขายผลิตภัณฑ์นะครับนะเรารู้สึกว่า เอฟ ซี ก็จะสั่งให้ในนามของเราเยอะ แต่พอความเป็นจริงแล้วเอาเราไปเช็คยอดดูเอ้าทำไมมันไม่มี นะครับแต่ เอฟ ซี บอกว่าสั่งให้แล้วสั่งให้แล้วในนามของนายโพธินะครับ พอไปเช็คดูเอ้า ถึงรอบที่ต้องจ่ายเขาคอมมิชชั่นทำไมไม่มีชื่อเราแล้วแล้ว เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกตั้งหลายคนมันไปไหนก็สงสัยกันอยู่ตั้งนานมันไปไสพี่น้อง นะครับก็เลยตัดปัญหาไม่ให้แอดมินและไม่ให้อ่า ไม่ให้เจ้าของแบรนด์ไม่ให้เจ้าของอันพนักงานของบริษัทของนั้นๆแล้วนะครับจบปัญหานะครับตามนั้นนะ เอฟ ซี อ่ะเตรียมเกือบดีๆขอบคุณหลายๆนะครับเคลียร์นะครับทุกอย่างนะเราจะเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับ บอสของบริษัทต่างๆนะก็มาเคลียร์มาคุยกันแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับสุดท้ายนะเราก็ไปด้วยกันได้นะเข้าใจกันนะครับเปิดอกคุยกันนะ เอฟ ซี ปาดโทนะครับพรุ่งนี้เปิดตะดนแล้วเนาะนะครับเออแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์นะครับ บริษัทแรกที่จะมีการจัด กิจกรรมนะครับเขาจะมีกิจกรรมกันทุกทุกอาทิตย์นะครับจะมีกิจกรรมทุกอาทิตย์จะวนเวียนกันนะ พรุ่งนี้จะเป็นเริ่มเริ่มแรกก็เป็นของอ่าชามาดิพีสนะครับของบริษัทชามาดิพีสนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นของรีอานะครับแล้วก็ต่อไปก็อาจจะเป็นของรูทินเซตนะครับแต่ละอาทิตย์จะวนเวียนกันสลับกันไปเรื่อยๆวนไปวนมาเราจะมีกิจกรรมดีๆที่กระตุ้นยอดขายนะ เอฟ ซี ที่ทำให้ เอฟ ซี สนุกสนาน YouTube สนุกสนานแล้วก็มีคอนเทนต์ด้วยแล้วก็สามารถขายผลิตภัณฑ์นะครับควบคู่กันไปด้วยนะครับจัดกิจกรรมกระตุ้นการขายนะครับเหมือนกับว่าเราจัดโปรโมชั่นเอ่ยหรือก็ทำกิจกรรมที่มันสนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้นะครับอาจจะนะครับตีลังกากลับหลังอาจจะแบบมีการแกล้งกันแล้วก็ทำเป็นกิจกรรมนะอาจจะเป็นเล่นซ่อนแอบนะครับก็ว่ากันไปนะครับอาจจะเป็นเล่นเก็บลูกหมากหรืออาจจะเล่นโดดยางก็เป็นได้นะ เอฟ ซี กิจกรรมที่เราจะจัดนี้นะครับก็รอลุ้นนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะจัดกิจกรรมเล่นโดดยางหรือก็เล่นซ่อนแอบกันนะครับรอดูนะทุกท่านแอลพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับ นะสำหรับไลฟ์นี้ก็เตรียมเกือบดีๆครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ ไป
ลงแล้วเหรอ
ลงแล้วเรียบร้อย
อ๋อ ลงแล้วนะฮะเนาะก็มาชมนะครับไปนะฮะ โอ้สุดยอดเลยนะฮะ ไปนะสิ นี่นะฮะก็ประชุมเสร็จแล้วนะครับ มาไม่ทันนะฮะ
ทุกๆแบรนด์นะคะ ทุกๆตัวแอดแอนใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ที่นี่ทั้งหมด
อืม
นะคะไปดูบนหลังตู้ได้เลยมีหมดทุกสินค้านะคะ คือเราประชาสัมพันธ์ปุ๊บเราต้องใช้เองเราต้องทดลองเองเราต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้เองเราถึงจะสามารถขายสินค้าได้ นะคะขายสินค้าได้เหมือนแอนเนี่ย
แต่ผม อยากดูนะฮะ เอฟ ซี ว่า อ่า อือฮะ
มันสมัยวะ
พี่ต่อเป็นยังไงบ้าง ฮะ
เป็นไงเข้าประชุมกัน
พี่ต่อเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเมื่อเช้าแหละ
เออ ต้องทำวิธีการขั้นตอนยังไง
นะ
ขั้นตอนยังไง
โอ้ยมาถามนี่เลยพี่จำมันก็ได้แล้ว
อ้าว แล้วพี่จะไลฟ์สดนะขายของมันจะขายยังไงเนี่ย
นะ
ใช่ไหมล่ะ
นะ เบอร์โทรเบอร์เดียว เบอร์โทรเนี่ยทีวีสกินเลย
อืม อืม แล้วยังไงต่อ
สามเบอร์ไม่ใช่เบอร์เดียวสามเบอร์
อ่าฮะ
เบอร์สาม
ก็เบอร์อันของป้าแตนนี่แหละ
สามเบอร์
จำเบอร์นี้ให้ได้ก่อน
อืม
สามเบอร์แต่เป็นเบอร์ของทีวีสกินหมดเลย
อ๋อเบอร์นี้อย่างเดียวเลยนะ
อืม
เอฟ ซี
อืม
ทุกสินค้า
จำเบอร์นี้ให้ได้ก่อนแล้วมีอีกสองเบอร์ ไปถ่ายเอาที่บ้านป้าแตนไปในบ้านป้าแตนมีสามเบอร์เลย
อ่า ทุกสินค้านะครับ เอฟ ซี เบอร์นี้แล้วก็อีกสองเบอร์นะฮะเนาะเอาแค่ชั่วคร่าวๆฮะ เขาออกมาหมดแล้ว อ่านี่นะฮะ เอฟ ซี หลังจากประชุมเสร็จนะ เอฟ ซี ก็เป็นบรรยากาศนะฮะช่วงบ่ายๆสองนะฮะเนาะ นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเวลาอีก ไม่กี่นาทีก็จะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
หนึ่งชั่วโมงนะ เขาจะไปไหนเจ็บประตูไปไหนอ่ะพี่ต่อ
อ้าว ไม่รู้เขาก็ไปหากินข้าวกินปลาแล้ว
เหรอ นะฮะ เอฟ ซี ย่าหนิงไปไหนอ่ะ เอฟ ซี พี่บ่าวนกเนาะก็ประชุมนะฮะ
นก
พี่บ่าวนกเป็นยังไงประชุม
นะ
อธิบายให้ฟังหน่อย
เงินตึบ
เป็นโควิด
ฮะ
โควิด
อะไรเป็นโควิดประชุมอ่ะประชุมน่ะรายละเอียดประชุมเป็นยังไง
จับได้แต่โควิดอย่างเดียว
ฮะ อะไรคือโควิด
โควิดไง
เออเอาไข่แงกไข่แงก
อ่า อ่าโควิด
อื ม นะฮะใครเป็นโควิด พี่บอกน้องใครเป็นโควิด ใครเป็นโควิด
น้องอาบา
ไม่มีหรอก ไม่มีคนชื่อนี้
ถ่ายกันเองอ่ะ
ใช่ ไม่มีอาจจะถ่ายก็ถ่ายตัวเองนะพี่ <laughs> เออ
อ่าถ่ายเข้าไปถ่ายกันเอง
เออ เออ แล้วเป็นยังไงบ้างบ้างรายละเอียดนะพี่
อะไรเองเหรอเขาก็เอ่อกิจทำกิจกรรมร่วมกันทุกบริษัทก็ต้อง
ฮะ อ่าฮะ พรุ่งนี้เริ่มกี่โมง
พรุ่งนี้สี่โมงเย็น
ให้หัวใจพลังบวกมาสามดวง
สี่โมงเย็นนะฮะ
ทีนี้ใครจะขาย ใครจะขายอะไรก็ต้องผ่าน
ฮะตีสี่เลยเหรอฮะอืม อะไรนะ
ผ่านมนโอม
ฮะ
ทุกทุกทุกไอผลิตภัณฑ์
อ่าฮะ
เขาให้สั่งผ่านมนโอม
สวัสดีครับคุณวารี
อ่าฮะ
อย่างเจนเฮิร์บอยากจะได้ยาสีฟันเจนเฮิร์บ
คุณวารีให้หัวใจมาสามดวงครับผม
สั่งมาที่
อ่า
เบอร์โทรเขาจะมีมีมีเบอร์ไว้
คุณวารีให้ดอกไม้มาสาม
อ่า
ให้เลย
ดอกครับ
อ่าฮะ
สามเบอร์
ครับผมมีเบอร์อะไรบ้างครับพี่บอกมา
คุณวารีก็ให้หัวใจเพิ่มอีกสามดวงครับผมขอบคุณครับ
อ่าสามเบอร์ไม่ใช่ดิไม่ใช่ในนี้
อ่า
คุณวารีบอกว่าสวัสดีนะสบายดีนะครับผมสบายดีครับผมคุณภูมินะครับให้หัวใจพลังบวกมาสาม
เนี่ยให้สั่งผ่านสามเบอร์นี้เท่านั้น
อันนี้นะฮะ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม
นี่นะครับเบอร์นี้ตามนี้เลย เอฟ ซี
สามเบอร์เป็นของเบอร์ของบริษัทมนโอม
ครับผมนะฮะ
อยากได้ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะโทรเข้าไปเบอร์นี้เลย
ก็สามเบอร์นี้นะครับเนาะ
แล้วบอกว่าค่าคอมให้ใครก็เหมือนเดิม
ใช่นะครับ
จะให้เจนเฮิร์บจะให้ทัพพูหรือจะให้ใคร
อ่า ครับผม
ได้หมดนะคะ
ครับแต่อย่าลืมนะ
แต่ว่า
เอฟ ซี เนาะ สั่งในนามแมงทับพลูนะฮะ เอฟ ซี อ่ะเห็นใจเมตตาน้องเขาหน่อยนะ เอฟ ซี แต่ละวันนี้ไปไหนมาไหน โอ้ไปลำบากนะครับ อ่า ไปนอกสถานี โอ้ย ไม่มีตังเติมน้ำมันเด้เนี่ยเอาอยู่ใส่เนาะวันนี้นะ นะฮะ ข้าวเด้ โอ้ยซื้อกินทุกมื้อนะครับ ไปใส่ใจนะ เอฟ ซี นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเนาะ สั่งสินค้าในนามแมงทับพลูนะครับ อ่าทำบุญด้วยนะครับ กับเด็กตาดำๆช่องเล็กๆ ช่องนี้นะฮะเนาะ นะครับ ใช่ไหมพี่เจน
ใช่ทัพพูชาแนลนะคะ
อ่า นะครับ
สั่งยาสีฟันเจนเฮิร์บ
นะฮะ
ผ่านทัพพูชาแนลก็ได้นะคะ
นะครับ ครับผมแล้วก็
โดย
ครับผมก็
เบอร์โทรก็ผ่าน ที พี Skin นะคะที่ให้ดูสามเบอร์เมื่อกี้นะคะ
สามเบอร์เนี่ยครับใช่นะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อะไรอีกอ่ะ <laughs> ขอขอบคุณพี่เจนเนาะแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี นะครับ ที่จะสั่งสินค้าในนามแมงทับพลูนะครับเนาะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมนะครับอ่านะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศในการประชุมออกมานะฮะก็อ่าอยากให้ เอฟ ซี นะครับ อัปเดตนะครับเนาะว่าเป็นยังไงกันนะฮะเนาะขอบคุณมากครับผม